วันนี้ลงมาชมทุ่งนะครับ ทุ่งนา มาดูข้าวนาหว่าน ใช้ หว่านแบบไม่ต้องปั่นนะครับหว่านไม่ต้องปั่น ข้าวขึ้นพอดีเลย หว่านแล้ว หว่านแล้วก็ไถถม เอารถใหญ่เนี่ยครับรถแดงเนี่ย ไถถมเลย เกิดสวยงามมากครับพอดี รอน้ำมาอย่างเดียว ปิดใส่เลยนะครับ ถ้าเราปั่นมันจะแน่นนะครับดินมันจะแน่นมันจะไม่ขยายตัว อันนี้มัน ถ้าไถถมนะมันจะเป็น ดินจะเป็นก้อนอยู่ ข้าวจะได้แตกกอ ถ้าปั่นมันจะเหมือนตกกล้านะครับ นะครับ หว่านแล้วไถถมเลยนะครับ สวยงามครับ หว่านข้าวเนี่ยวันนี้ก็พอดีเลยนี่ โตขึ้นมาขยายเต็มเลย ชมวิวสวยๆ ทุ่งนานะครับทุ่งนา วิวสวยทุ่งนา พอดีหมดเลยครับ หว่านข้าวปีนี้ วิธี ทำง่ายๆนะครับ เราไถรอบหนึ่งแล้วก็หว่านหว่านแล้วเราก็เราเราก็ไถถมเลยนะครับ ข้าวจะเกิดสวยงามมาก ไม่ต้องไปปั่นให้มันเรียบ ถ้าไปปั่นมันจะ แน่นดินจะแน่น มันจะ ไม่ขยายมันจะไม่ ขยายกอนะครับ กอข้าวนี่ก็ ขยายเร็วนะครับแบบนี้ เอาคลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ